สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น สิบเอ็ด ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น สิบเอ็ด ก็คือจะมีไลฟ์ให้นะก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน ที เฟก เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน บี ที ซี จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคน ทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงอ่าคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าจะมีเนี่ย อ่ากดกดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คืออ่าเปิดพอร์ตอ่า XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็อ่าสำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะกดกดตรงนี้คลิก ใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย เค ที อาร์ ตรงนี้เนาะ KTRJ สาม อ่ะก็จะเข้ามาในอ่า ไอ บี ของช่องทำอ่าของช่องตามผมลงทุนอ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือคนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา คลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่าพอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในอ่าในไลน์ไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็อ่าผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเออเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าอ่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆหนึ่งเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วพอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือนไม่ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูเราดูยังไงมีมีเป้าแนวต้านมาเป้าอ่าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะไปดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะวันนี้วันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับแผนทองคำเช้าวันนี้เนาะเมื่อวานเป็นไงกันบ้างตัวทองคำเนาะก็คือเมื่อวานแผนรอบกลางวันรอบรอบเช้าอยู่ตรงนี้เนาะก็ระวังไอเดียไว้ว่านี่มองว่าราคาจะขึ้นก็คือมองย่อมองย่อมาแค่นี้เนาะประมาณ แผนรอบกลางวันช่วงทำแผนก็ประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงอ่านี่ช่วงช่วงสิบเอ็ดโมงช่วงช่วงนี้เนาะก็เรามองว่าจะเกิดการย่อพักตัวตรงนี้เนาะแล้วก็มีการดีด rebound ขึ้นมามันก็มันก็ย่อตรงแนวรับพอดีเนาะตรงแถวๆโซนล่างโซนนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปแต่ไม่ผ่านเลยฮะไม่ผ่านจุดหมุนของราคาฝั่งขึ้นตรงนี้เนาะพร้อมกับสิบห้านาทีเนี่ยขึ้นมาแตะโซน overbought นี่ นี่ตรงนี้เนาะนี่เนี่ยขึ้นมาแตะโซน overbought แล้วก็ไหลไหลหลุดลงตอนที่ไหลหลุดลงก็คือหลุดอะไรฮะหลุด swing low ที่สองหกสี่สามลงมาที่อะไรลงมาถึงแนวรับที่เป็นเป้าสุดซอยของ time frame สิบห้านาทีตรงโซนสองหกสามเจ็ด สองหกสามสามตามไอเดียตรงนี้เนาะแล้วก็ไอชุดนี้แหละเราสามารถที่จะเล่นอะไรฮะย่อ buy ขึ้นไปได้โดยที่มองว่าจะขึ้นไปอย่างน้อยหนึ่ง sto overbought ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานก็คือเรา buy เมื่อวานก็คือเรา buy กันในโซนแนวรับโซนล่างโซนนี้เนาะนี่เมื่อวานเรา buy กันในโซนแนวรับโซนล่างโซนนี้นี่นี่ตรงตรงโซนล่างโซนนี้เพื่ออะไรเพื่อยิงขึ้นไปหา target โซนบนโดยที่เป้าหมายเป้าหมายราคาอยู่ที่สองหกห้าศูนย์จนถึงสองหกห้าสี่โซนนี้สองหกห้าศูนย์ก็คือแนวอะไรฮะแนวอ่าเป็นแนวต้านที่เราให้ไว้เมื่อวานเนาะก็ใครที่ sell มาจากสองหกห้าศูนย์ตรงนี้ตอนนี้ลงมาแล้วอ่าลงมาประมาณเกือบเกือบสิบเหรียญแล้วนะจากชุดตรงนี้นะแล้วก็พร้อมกับอ่า เอช วัน เอช วัน เนี่ยกำลังใกล้จะ oversold อ่า เอช วัน ใกล้จะ oversold ส่วนสิบห้านาทีเนี่ยสัญญาณก็คือลงมากำลังจะอะไรฮะคือถ้าถ้าย่อปุ๊บปุ๊บตรงนี้เนาะจริงๆมันมีสัญญาณของ bearish div ตรงนี้ถ้าย่อลงมาไม่ควรหลุด low ตรงนี้นะเนื่องจากว่าไอ้ชุดนี้เนี่ยมาทำ bullish div ของ time frame สิบห้านาทีเมื่อวานตรงนี้แล้วก็ break high ขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเกิดอะไรฮะเกิด target โซนบนเรียบร้อยแล้วใครที่ sell มาโซนนี้ก็ลุ้นลุ้นลุ้นทำกำไรเนาะลุ้นทำกำไรส่วนแนวต้านอ่า target ถัดไปของ time frame สิบห้านาทีก็คือสองหกห้าห้า เพราะฉะนั้นชุดนี้ย่อได้ย่อได้แต่ไม่ควรอะไรฮะย่อได้แต่ไม่ควรหลุด low ที่สองหกสามสามเพื่อขึ้นต่อไปหาสองหกห้าห้าโดยประมาณเนาะโอเคอ่ะคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวไปดูตัว TFEX นิดนึงวันนี้โอ้โหนั่งเดือดมาก TFEX วันนี้ก็คือโอ้โหเปิดเลยฮะเปิดขึ้นมาถึงแนวต้านเนี่ยก็คือเปิดกระโดดขึ้นมานิดนึงนี้เนาะแล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านที่ เก้าศูนย์เจ็ดจุดเก้า แล้วก็เลยฮะแม่งลูดเดียวร่วงลงมาตอนนี้หน้างานกำลังทำอะไรฮะกำลังทำสัญญาณการกลับตัวขึ้นมาตรงนี้เนาะเป็นเป็น morning ทรง morning star ของ time frame สิบห้า นาทีแล้วก็อ่าเป็น bullish เหมือนเหมือนเป็น pin bar reversal เนาะของ time frame สิบห้า นาทีห้า นาทีตอนนี้คือทำอะไรฮะทำสัญญาณของ bullish ได้แล้วลุ้นเบรกลุ้นเบรกเก้าศูนย์สามขึ้นมาเบรกเก้าศูนย์สามขึ้นมาก็มีลุ้นขึ้นไปต่อนะแต่ว่าชุดนี้ยังไม่ขึ้นหรอกอาจจะเป็นแค่การ sideway เพื่อเก็บของ sideway เพื่อเก็บของก่อนก่อนที่อะไรฮะก่อนที่จะยิงขึ้นไปยิ่งคืนนี้มีข่าวด้วยนะวันนี้มีช่วงบ่ายจะมีประชุมกนง.เนาะลดดอกหรือไม่ลดดอกอ่าแล้วก็หลังเที่ยงคืนวันนี้ตีสองก็ทางเฟดก็จะมีข่าวเรื่องลดลดอัตราดอกเบี้ยเนาะไปดูข่าววันนี้ไปดูข่าววันนี้กันหน่อยนึง ข่าววันนี้ บ่ายสองมี ซี พี ไอ ของฝั่งอังกฤษเนาะ ฝั่ง ยูโรโซนจะมีตัวเลข ซี พี ไอ ของฝั่งยูโรโซนเช่นเดียวกันของเดือนพฤศจิกาค่าที่คาดการไว้ก็คือ สองจุดสาม นะจากเดิมอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ซึ่งต้องต้องอยู่ในการคาดการณ์นะอย่าอย่าเพิ่มขึ้นลดลงยิ่งดีลดลงยิ่งดีแต่ถ้าอยู่ในการคาดการณ์โอเคแหละตลาดพร้อมที่จะ rebound ให้ มี สี่ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งก็จะเป็นสินค้าคงคลังน้ำมันดิบ อ่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยหลังเที่ยงคืนก็คือ big match เลยใครอยู่ใครอยู่ถึงคืนนี้ก็ลุ้นกันยาวๆคืนนี้จะมี financial projection เนาะว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างก็อ่า financial projection ที่เขาคาดการณ์ไว้ว่าไอ้การลดดอกเนี่ยจะเป็นเป็นยังไงก็ต้องตามกันดูคืนนี้ ตีสองนะอ่าจะมีการประกาศลดอัตรา การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเนาะ คาดการณ์ว่าจะลด ศูนย์จุดสองห้า basis point คาดการณ์ว่าจะลด ศูนย์จุดสองห้า basis point เนาะแล้วก็จะมีการแถลงข่าวของเฟดนี่แหละของเฟดนี่แหละจะแถลงข่าวตอนตีสองก็รอดูแล้วกันว่า financial projection ที่เขาจะคาดการณ์กันไว้ว่าจะปีหน้าเนี่ยจะลดดอกยังไงต่อก็ต้อง ติดตามข่าวกันให้ดีเนาะโอ้โห ทีเฟกรวดเดียวรวดเดียวนี่เห็นไหมรวดเดียวเน่งวิ่งขึ้นมาแล้วลุ้นลุ้น break high ตรงนี้ขึ้นไปได้เพื่อขึ้นไปหาเป้านี่ทุนผมอยู่ตรงนี้เลย เกือบเกือบเก้าหนึ่งสาม <laughs> เมื่อวานเน่งติดเมื่อวานเน่งหลับช่วงบ่ายโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วทีเฟกไปแล้วโอ้โห อือหืออือหือ อือหือนี่นี่ ถ้ายืนโหมดได้สวยเลยนะเนี่ยถ้ายืนโหมดได้โหมดตอนนี้คืออ่าโหมดล่างเนี่ย โหมดล่างนี่ยืนนี่เนี่ยกับเบรกแล้วนะเบรกโหมดล่างแล้วนะรอเบรกโหมดบนตรงนี้แหละเบรกโหมดบนนี้ได้ก็อะไรฮะแน่งขึ้นต่อเลยก็ลุ้นลุ้นปิดกำไร <laughs> ลุ้นปิดกำไรเนาะวันนี้คาดการณ์ว่าแน่งสักสิบห้าจุดนะเนี่ยประมาณสักสิบห้าจุดนะถ้าจะขึ้นนะถ้าจะขึ้นนะ อ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ไป อ่ะหลังเที่ยงคืนก็ข่าวตามนี้เนาะ ไปดู ข้อมูลในเชิงกราฟราคากันเลยตอนนี้หน้างานเนาะ อ่าหน้างานตอนนี้ไปดูในภาพใหญ่ก่อนในภาพของ time frame week time frame week ก็คือเมื่อวานมีการคือสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยนะสองวันที่ผ่านมาเนาะอ่าวันนี้วันพุธนะสองวันที่ผ่านมาคือเล่นกันในกรอบที่แคบมากๆเห็นไหมเล่นกัน swing high swing low เนี่ยเล่นกันแค่เท่าไหร่สามสิบเหรียญ สองวันซึ่งซึ่งต้องดูวันนี้แหละว่าโอ้โหวันนี้น่าจะน่าจะมีการสวิงแรงๆให้เห็นนะแต่ว่าในภาพของ time frame week ก็คือยังอยู่ในฝั่งของ up trend เนาะยังอยู่ในฝั่งของ up trend ในส่วนในภาพของ time frame day ในภาพของ time frame day เนี่ยก็ถ้าย่อลงมาอีกก็คือ กำลังจะจิ้ม oversold นะและการจิ้ม oversold ชุดนี้ให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นการจิ้ม oversold ยก low นะเป็นการจิ้ม oversold ยก low พร้อมที่จะอะไรฮะพร้อมที่จะ นี่จิ้ม oversold ปุ๊บพร้อมที่จะ rebound ขึ้นต่อเพราะมันเนี่ยมันเป็นการย่อยก low ชุดนี้พร้อมที่จะ rebound ขึ้นต่อ ส่วนตัวเขาก็มองแถวๆสักสอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม กว่าแถวๆโซนนั้นเนาะสองเจ็ดสาม กว่า ในฝั่งของ time frame สี่ ชั่วโมงตอนเอ้ยในฝั่งของ time frame day ก็คือยังยังอยู่ในฝั่งของ up trend เนาะแนว อี เอ็ม เอ ยังคงเรียงต่อเนื่องกัน ยังคงอยู่ในฝั่งของขาขึ้นนะส่วน time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้เป็นไง สี่ ชั่วโมงนี่ สี่ ชั่วโมงเริ่มที่จะเห็นสัญญาณของ bullish divergence นี่ bullish divergence ตรงนี้ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะ ก็คือชุดนี้นี่ในชุดย่อยของเขานี่ในชุดย่อยของเขา ต้อง break high ตรงนี้ขึ้นไปให้ได้ ถ้า break high ตรงนี้ขึ้นไปได้คือ rebound อย่างน้อยก็ สอง หก แปด สองจนถึง สอง หก เก้า สอง ที่ให้ไว้เมื่อวานเนาะดูคืนนี้ดูคืนนี้ <coughs> ตอนนี้สัญญาณของ time frame time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรามองจากข้างล่างเนี่ย เกิดสัญญาณของ bullish engulfing มาแล้ว เห็นไหม low ซ้ายมืออยู่นี่ เนี่ย เนี่ย เกิดแท่งเทียนการกลับตัวแล้วนะ รอบที่แล้วก็เกิดการกลับตัวแล้วตรงนี้ เนี่ย แต่ว่ามันเป็นอะไรฮะ มัน มัน false break เนาะ ฟึบ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาหลุด low ทำ new low ลงมาแถวๆสองหกสามสาม เมื่อวาน ตอนนี้นี่แท่ง low นี่แท่งขวามือเห็นไหมมันเป็นแท่ง bullish engulfing แล้ว มีการเคลียร์ตรงนี้แล้ว เพราะนั้นตรงนี้เราจะใช้การย่อเพื่ออะไรฮะ การย่อซื้อแถวๆแนวรับที่เป็นแนวครึ่งหนึ่งของแท่ง key bullish ตรงนี้เพื่อยิงขึ้นไปต่อนะ นี่เพื่อยิงขึ้นไปต่อ อ่ะลุ้นกันว่าจะอยู่แถวๆโซนไหน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันในภาพของ time frame ย่อยเนาะสี่ชั่วโมงสัญญาณ bullish div เริ่มมาก็ลุ้น rebound ขึ้นมาแล้วกัน ลุ้น rebound ขึ้นมา ในส่วนของ time frame one hour ตอนนี้เนี่ย เอช วัน เมื่อคืนตามตามไอเดียเลยที่บอกว่ามันจะขึ้นจน overbought แถวๆสองหกห้าศูนย์เนาะ แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยตรงนี้ เกิดสัญญาณของการเกิด price นี่ตรงนี้เนาะ เนี่ยขึ้นมาถึง สองหกห้าหนึ่ง ด้วยซ้ำเนาะ สองหกห้าหนึ่ง price action ในการกลับตัวลงเนี่ยเกิดเรียบร้อยแล้วก็คือชุดนี้ เป็นสัญญาณของอะไรเอ่ย สัญญาณของ bearish engulfing มา หรือมองเป็น evening star ตรงนี้เนาะ แต่การย่อลงมาเนี่ยเราเห็นอะไร เราเห็นเขียวยาวชุดนี้อยู่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของเขียวยาวตรงนี้ แล้วพร้อมกับถ้ามันลงมาปุ๊บแตะปั๊บเนี่ยจิ้ม oversold ปุ๊บแล้วก็พร้อมดีดขึ้นไปเลยแบบนี้สวย แล้วก็ สิบห้า นาทีก็เกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นอ่าเป็นสัญญาณของ bullish div จากชุดข้างล่างตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยก็พร้อม rebound ตรงนี้มองว่าจะเป็นการย่อเพื่อเพื่อขึ้นต่อนะ มองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ ทีนี้จากข้างบนเนี่ยอาจจะขึ้นไปได้ไม่แรงเนื่องจากว่าโหเจอแท่งแดงแท่งแดงแท่งแดงมาแล้วก็กลบแท่งเขียวยาวกลบแท่งเขียวยาวหมดไปแล้วเรียบร้อย ตรงนี้เนาะเพราะนั้นครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวชุดนี้ก็จะอยู่แถวๆโซนนี้แหละประมาณสัก สอง หก สอง หก สี่ เท่าไหร่เนี่ยประมาณ สอง หก สี่ สอง เนี่ยสอง หก สี่ สองแถวๆโซนนี้อ่าเนี่ยสอง หก สี่ สองแถวๆโซนนี้เนาะอ่าไม่ควรหลุดฐานของเขียวยาว ฐานของเขียวยาวก็คือตรงนี้นี่เห็นไหมสองหกสามแปดเนี่ยโอ้โหนี่ตีตีเข้าๆได้เลยเนาะสองหกสามแปดไม่ควรหลุดนะเพราะถ้าหลุดปุ๊บอย่าลืม stop loss ตรงนี้นะสองหกสามสามหลุดสองหกสามสามคือแม่งไหลลงต่อทันทีนะสองหกสามสามจุดศูนย์แปดเป็นแนว stop loss จุดศูนย์แปดนะนี่
อ่ะอันนี้คือของ one hour ไปดูต้นรอบข้างบนของ one hour ก่อนนี่นี่คือกรอบแนวรับตีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ตอนนี้เห็นไหมมันยังเป็นคงคือ เอช วัน เนี่ยเป็นเทรนขาลง เพราะนั้นเล่นเด้ง sell อะยังไงก็ได้เปรียบกว่าเนาะแต่ว่าถ้ามันยก low ตรงนี้ก็สวย แต่ว่าเราเห็นอะไรเอ่ย เราเห็นสัญญาณของ bullish divergence ตรงนี้เห็นไหมเห็น bullish divergence ขึ้นมาเคลียร์ overbought แล้ว แล้ว โอ้โห ความเขาเรียก ความ ความที่ว่าเราเห็น hidden ตรงนี้เห็นไหม ความที่ว่าเราเห็น hidden แบบนี้เนี่ยนี่เนี่ยความที่ว่าเราเห็น hidden แบบนี้เนี่ย แต่ว่าตรงนี้ยังมี key bullish อยู่ เพราะฉะนั้นเรามันระวังการลงหลุด new low ถ้าลงหลุด new low นี่จะเกิดหัวขาลงของชุดสวิงชุดนี้เพื่อลงไปหาเป้าหมายชุดขู่ทันทีนะ นี่ ก็ให้เราระวังตรงนี้แล้วกัน ก็คือเราจะใช้ สองหกสามสาม เป็นแนว stop loss แล้วกันเนาะ สองหกสามสาม เป็นแนว stop loss แล้วก็ หรือหรือหรือถ้ามันหลุดฐานของเขียวยาวชุดนี้เลยเนี่ยเนี่ยฐานของเขียวยาวชุดนี้เลยก็คือแท่งนี้ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอตรงนี้ก็ได้เนี่ยหลุดฐานของเขียวตรงนี้นี่เนี่ยที่เป็นเขียวสุดท้ายเฮ้ยแม่งทิ้งเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป delay แล้วเนาะไม่ต้องไป delay แล้วทิ้งเลยนะเพราะว่ามีโอกาสจะลงไปหาอ่าหลุดไปหา สองหกสองสอง อีกรอบหนึ่ง อ่า one hour ตอนนี้คือเกิดหัวนี่นะนี่หัวยอดตรงนี้เนาะ นี่หัวยอดตรงนี้เนาะ นี่หัวยอดตรงนี้เห็นไหม ทำ new ทำ lower high แล้วก็อะไรฮะทำ lower low นี่แสดงว่ามันอยู่ในฝั่งของขาลงเนาะ นะไปดู ภาพ สิบห้า นาที ภาพ สิบห้า นาที ชี้จากต้นรอบข้างบนก่อนนี่ ชี้จากต้นรอบข้างบนนี่ต้นรอบข้างบนอยู่ไหนนู่นข้างบนสุดเลย ต้นรอบอยู่ตรงนี้นี่ต้นรอบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเป้าหมายในการลงนี่ เมื่อวานลงมาจนเท่าไหร่ลงมาจนสุดซอยเมื่อคืนเนาะเนี่ยลงมาจนสุดซอย จากชุดตรงนี้ สัญญาณตอนนี้เนี่ย เหมือนจะเป็น bear เห็นไหมเหมือนจะเป็น bear เหมือนจะเป็น bear ชุดนี้ ถ้าเนี่ยตอนนี้คือเหมือนกับจะหลุดแล้วนะ ถ้ามันมีการยกดึงกลับโอเค อาจจะขึ้นไปหาก็คือเป็นเป็นทรงของการ correction แบบนี้ อ่าไปหาเป้าถัดไปที่ สองหก สองหกห้าหก อันนี้ลงมาจนสุดซอยแล้ว แต่ว่าถ้าหลุด low ตรงนี้นะ ถ้าหลุด low ตรงนี้ที่เป็นเป้าสุดซอยตรงนี้นะ เป้าหมายในการลงถัดไปก็คือ สองหกสองหนึ่ง จนถึง สองหกสองสอง ทันที อ่าโอเค แต่ว่ากรอบตอนเช้าเราจะใช้ใช้แค่นี้ก่อน แต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าถ้ามันลงมาหลุดสวิงชุดนี้ มันจะลงไปหา สองหกสองสอง นี่ อ่า นี่ นี่ ผมตีกรอบไว้ก่อนเนาะ อ่า แล้วก็สัญญาณ bear div ข้างหลังตรงนี้ก็จะเกิดตรงนี้เนาะ เนี่ย โอ้โห เป็นเป้าลงแถวๆสุดซอยพอดีด้วย สองหกสองหนึ่ง สองหกสองสอง แถวๆโซนนี้ อ่า ผมใช้เป็น สองหกสองสอง อ่า รวมในการลงนะ วันนี้ โอ้โห น่าจะเป็นข่าวแรงนะ อาจจะมีการทิ้งไส้ ทิ้งไส้ เออ เนี่ย สามสิบ เหรียญ โอเค ผมใช้เป็น สองหกสองสอง อ่าจนถึง สองหกหนึ่งแปด นี่เดี๋ยวอ่ะเราเราเราตีเราตีเราตีประเมินแบบนี้ไว้ก่อนอ่าเราไปดูรอบ อาร์ เอส ไอ สุดท้ายอยู่ตรงไหนนี่ อาร์ เอส ไอ สุดท้ายอยู่ตรงนี้ของ สิบห้า นาทีนะ เห็นไหมลงมาหนึ่งเที่ยวเด้งลงเด้งตรงนี้เนาะแล้วก็หลุดปั๊บนี่อันนี้ชนหัว พี พี ซ้ายตรงนี้เนี่ยชนหัว พี พี ซ้ายเพราะนั้นหลุดตรงนี้ลงมามันคือเป้าลงของ bearish div อีกแนวหนึ่งก็คือหัวยอดของมันคือตรงนี้นี่หัวยอดของมันคือตรงนี้ หลุด ปั๊บตรงนี้ลงมาก็คือเป็นเป้าลงของชุดฟอร์มกรอบอ่าชุด bear div ลงลงมาดูชุด bear div ตรงนี้ก่อนนี่ เห็นไหม ลงไปหา สองหกสามแปดเนาะสุดซอยก็อ่ะไกลๆก็คือสองหกสองหกแล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ คือมันยังไม่ทำลายหัวขาขึ้นของชุดนี้ก็ยังใช้ชุดนี้ได้อยู่เนาะ อ่าสองหกสอง สองหกสามเก้า อ่าสุดซอยก็นู่นเลยโหสองหก สองหกหนึ่ง สองหกสองเก้าโดยประมาณ เอ่อ เราประเมินอย่างนี้ก่อนแล้วกันเราเล่นย่อ buy กันในชุดตรงนี้ก่อนเล่นย่อ buy กันในชุดตรงนี้ก่อนเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนเนาะโดยเป้าหมายโซนบนอยู่ตรงนี้นี่ นี่ สองหกห้าห้านี่สองหกห้าห้า เป้าแนวต้านของวันนี้เนาะ สองหกห้าห้าจนถึง อ่าสองหก ห้าเก้า ผมใช้เป็นสองหกห้าหกแล้วกันเนาะ สองหกห้าหก อ่าจนถึง สองหกหกศูนย์ นี่เป็นแนวต้านของวันนี้โดยจุด stop loss เราอยู่ตรงไหนจุด stop loss ก็คือ swing high ชุดนี้เลยนี่นี่นี่ swing high ชุดนี้เลย อ่านี่ swing high ชุดนี้เลย สองหก สองหกโอ้โห เท่าไหร่ดีสองหกหกห้าแล้วกันเนาะ นี่ เราใช้สองหกหกห้าเป็นแนว stop loss ของแผนรอบกลางวันนะ โอเคนี่ได้แล้วแนววันนี้ ทั้งหมดยังอยู่ในฝั่งของขาลงใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ อ่ะโอเคได้แล้ว อ่ะก็ประมาณนี้เลยฮะ อือหือ เอฟเฟกเดือดจริงนี่ เดือดมาก อ่ะแนว stop loss อ่าแนวต้าน เป็นเป้า rebound นะ เป้า rebound เช็คเช็ค bear div เอช วัน แหละ หรือเช็ค เอช วัน overbought เช็ค bear div นี่เช็ค bear div เอช วัน จุดหมุนฝั่งขึ้น จุดหมุนฝั่งขึ้นจริงต้องกลับมายืนโซนนี้ให้ได้นะนี่ สองหกสี่เก้า สองหกสี่เก้าจุดศูนย์สาม อ่านี่ จุดหมุนฝั่งขึ้น อ่าอันนี้เป็น แนวรับเนาะ นะเป็นแนวรับเดิมเมื่อไหร่เป็นชุดขู่แหละก็อ่าเช็คเช็ค เอช วัน oversold แล้วกันตรงนี้เนาะ อ่านี่ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นเป้าลงชุดขู่นะ โอเค อ่ะกรอบวันนี้ประมาณนี้เนาะ วันนี้วันที่สิบแปด แผนรอบกลางวัน เด้ง sell ที่แนวต้านนะโอเคแล้วก็ย่อ buy ที่แนวรับนี่ตรงนี้ โอเคฮะอ่ะกรอบวันนี้รอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะเรารอเล่นอะไรฮะรอจนกว่ามันจะ oversold ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็ค่อยอะไรค่อย buy กลับขึ้นไปไปหาเป้าหมายโซนบน สองหกห้าหกจุดหนึ่ง สองหกหกศูนย์ ถึงตรงนี้แล้วยังไงเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันต่อในไลฟ์ช่วงเย็นวันนี้อีกทีหนึ่งโอเคขออ่ะวันนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ท่านสวัสดีครับ